สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องหมู่ไปสู่คู่สุคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้นึ่งไก่ซดน้ำพี่น้อง นึ่งไก่แต่บ่ได้เอามาเป็นตัวครับ แยกชิ้นส่วนมาสองตัวไก่บ้านพี่น้องกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มคือน้ำจิ้มเฮ็ดอันกินกับปลาหมึกนะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เอาน้ำจิ้มแบบนี้พี่ น้ำต้มน้ำต้ม อาจสิแนมบ่เห็นพี่น้องเอาไว้ทั้งข้างเพราะว่ามันเต็มแล้วทั้งนี้อยู่นี่ก็มีอยู่พี่น้องเอาน้ำใส่มานำน้ำอุ่นๆยังอุ่นๆอยู่ เนี่ย <coughs> นึ่งไก่ซดน้ำเอาน้ำใต้หม้อนึ่งมาเอามาพี่น้องมาผักกับผักแก้มผักกาด ผักกาดจากสวนผักหอมแหน่ผักกรอบนำ ไอ้โหระพาเอาบรรยากาศยามมื้อแลงเบิ่งหญ้าเขียวๆพี่น้องงัวอยู่ทางหลัง มามันสิมืดก่อน มาพี่น้องมา ลงมือนำบ่าวท้าว โอ้คอนลอนดีขนาด มาเด้อพี่น้องเด้อไก่บ้านนี่ อืม เอาแบบกินได้ดอกพี่น้องมื้อนี้ อืม เจ้าคือมากวนข่อยแท้เนาะบัดนี้ อืมไปพุ่น เสียงนี่ มื่นวันมื่นวันอยู่ครับ อืม เนื้อส่ำนี้กำลังพอดี อืม แนวใดแซ่บก็จัดอันนั้นเด้อพี่น้อง โอ้พู้นน่ะ แหนเอาแหนเอาคือหนังจีน <laughs> อืมน้ำต้มก็นัวคัก <coughs> ฟ้าวเจ้า มันสิมืดก่อน ตอนนี้เปิด เปิดไฟ เปิดไฟดวงหน่อยนำ อืม กินในดอก มันสิเป็นอัน อิหยังก่อผู้เฒ่าเพิ่นว่า มันสิเป็นซาง อืม อืม แกะมาเรียบร้อยพี่น้อง บ่ได้มาแกะอยู่นี่ เอาแบบ พร้อม พร้อมรับประทาน พร้อมกินโลด อื้อ <coughs> ไอ้ แมง แมงมี บ่แม่นฝูงบินต่ำนี่ผมแมงมีตัวน้อยๆ ตอมหูตอมตาดีขนาด เอา สู้ต่อไป อืม บินสวนกันไปบินสวนกันมาอยู่ เป็นเมนูกับแกล้มกะคักเด้อพี่น้อง ตั้ง ตั้งหน่วยบ่หรือว่าเท้าเตี้ยกว่าโต๊ะ <coughs> ได้บรรยากาศยามแลง งัวกำลังสิเข้าเลาะเอาเข้าคอกเข้าแลง นี่ ตัวผู้เฒ่าห้ามนักห้ามหนาพี่น้อง <coughs> เพิ่นว่าอย่ากินเด้อมันหยาบมันมึนที่แท้มันแซ่บ สิว่า นึ่งไก่บ้าน นึ่งไก่บ้านสมุนไพรก็ได้พี่น้อง เพราะว่า เครื่องนี่โอ้ใส่ขนาดพี่น้องสมุนไพร ขิงข่าตะไคร้ยัดเข้าไป อืม อืม สมุนไพรนอนก้น บรรยากาศข้างหลังพี่น้อง ย่างสวนไปสวนมาอยู่ อืม โอ้ อืม มอง มองเนื้อ เขาเอิ้นเนื้อหยัง เนื้อเอิกข้างเอิกแน่นดีขนาด ไปแม่ล่ะขึ้นเมือ <coughs> งัวมันมาไส มาแต่สวนบ่ <laughs> งัวมาแต่สวนเนี่ย อืม แช่น้ำต้มแบบ แม่น นึ่งว่านึ่งโดนปานใดก็เปื่อยส่ำนั้นพี่น้อง ถ้าว่าเป็นไก่บ้าน บ่เปื่อยครับ เนื้อมันจะแน่น อืม มึง น้ำต้มในหม้อนึ่งเอามาเบิดเด้อพี่น้อง โอ้ยตัวนี้ยังอุ่นอยู่ <laughs> อืม อืม ขาคู่ เอา <coughs> ใส่ขาโอ้ย นี่ คุยกัดบานพี่น้อง อืม ว่าสิว่ามีก้าง บ่แม่นมันเป็น เอ็นมัน อืม เมื่อไรไข่หน่วยแล้วบัด <laughs> กินยามมัน ยามเขาขึ้นเล้าพี่น้อง อบฟาง อบฟางเนี่ย ซอยเนี่ย ซุมื้อนี้บรรยากาศแนวนั้นบ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง หายไปเบิดแล้วบรรยากาศ ฟาดเข้าตีเข้าก็บ่มี มีอยู่หักน้อยพี่น้อง บังๆไว้ เนี่ยมือคือจั่งขดกองๆ อืม ตัวนี้เอาไว้นอกรอบพี่น้อง มันขดกองๆ อืม ตัวนี้เอาไปก้อยพี่น้อง จะกี้ลืบเอาหนังคอมัน อืม มันคือเหมือน งัวเล็มหญ้ายามแลง อืม แนวมันหยาบมันมึนของผู้เฒ่า เอาไว้ใส่คำสุดท้าย ก็บ่ได้หยาบเด้อพี่น้อง มันก็แซ่บ <laughs> ครับพี่น้อง แซ่บจวดดีครับ เปิด บรรยากาศมันเป็นอึมครึมครับมื้อนี้ มันเป็นอึมครึม มันบ่แม่นว่า มันว่าบ่มืด มัน มันบ่แม่นว่ามืด บ่ทันมืดนะครับ แต่ว่ามันเป็นอึมครึม อ่า ประมาณตะเว็นนี่ก็ยัง ยังอยู่ โอ้ย ยังอยู่สูงอยู่ครับ แต่ว่ามัน มันมืด มันครึมมานะครับ ก็เลยแนมเบิ่งมันเป็นอึมครึม ทางหลังนี่หญ้าเขียวเบิ่ง งัวได้กินหญ้าก็แม่นบ่าวท้าวได้กินซอยจุ๊แล้วพี่น้อง อาหารชั้นเลิศ อาหารดีโลดแล้ว <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่าน ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ มื้อนี้นึ่งไก่ อ่า นึ่งไก่สมุนไพร นึ่งไก่บ้านสมุนไพรเน้นๆครับพี่น้อง เน้นหยังวะติ เน้นกินในดอก <laughs> แซ่บคักแซ่บจวด เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ